ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปเที่ยวออกเดทกับเพศตรงข้าม แปลว่าอะไร ฝันว่าไปเที่ยวออกเดทกับเพศตรงข้าม แปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการเปิดดวงค่ะ ฝันว่าไปเที่ยวออกเดทกับเพศตรงข้ามเนี่ย ท่านมีดวงที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีเกณฑ์ไปหาหมอ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ แล้วก็ ฝันในลักษณะแบบนี้นะคะ มีดวงที่จะได้ไปงานศพ อันนี้เป็นสุสานโบราณนะคะ เป็นสุสานโบราณในสมัยพระเยซู มีเกณฑ์ได้ไปงานศพคนรู้จัก มีดวงที่จะได้ไปงานศพนะคะ จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จะมีคนเจตนาไม่ดีอ่ะ ใส่ร้ายป้ายสีให้ท่านเนี่ย เสียชื่อค่ะ เสียชื่อเสียง มีเพื่อนที่อยู่ทางไกลอ่ะ ที่ว่าเขาต้องการจะติดต่อคุณน่ะ แต่ว่าหาเบอร์ไม่เจอ มีเพื่อนที่อยู่ทางไกลต้องการจะติดต่อคุณ แต่เขาติดต่อคุณไม่ได้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คนโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ จะมีคนที่อยู่ทางไกลพยายามจะติดต่อท่าน เพื่อนที่อยู่ทางไกลอ่ะ พยายามจะติดต่อคุณ แต่เขาติดต่อไม่ได้ อาจจะทำเบอร์มือถือหายหรืออะไรสักอย่าง แต่เพื่อนคุณก็จะติดต่อมาค่ะ เลขนำโชคนะคะ 037 037 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณา แอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ สำหรับท่านที่ว่าต้องการดูดวงที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ อยากจะดูแบบละเอียด อยากจะดูดวงที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ ใช้วันเดือนปีเวลาเกิดมาดูเนี่ยติดต่อมาได้นะคะ